สวัสดีครับผมแชมเปญ ชาแนลครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินจินดานะครับ หรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะครับ มากันสี่คนนะครับมีน้านูน พี่ต้อมครับ แล้วก็น้าชนครับขาดไม่ได้นะครับ น้าชนครับ วันนี้มาลุยของใหญ่นะครับ
ดูเหยื่อนะครับ อัดให้เต็มที่ครับ เอาเหยื่อมาถม
ไม้แห่งนี้นะครับมันยี่สกใหญ่นะครับเราก็จัดชุดใหญ่มาหน่อยวันนี้ แต่ก็เต็มที่ของพวกเราแล้วนะครับหาได้แค่นี้ วันนี้เรามากันสิบคันนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับ นะครับพี่ต้อมก็นั่งตีตรงนู้นครับ ไม้ต้นตะบกนะครับของไต๋ด้องนะครับ
แจ๋วพอดี
ไต๋ด้องห้วยสมงนะฮะอันนี้ของนานูนมาตีฝั่งนี้ฮะ บรรยากาศด้านหลังนะครับ เป็นป่านะครับ เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานบ้างหรือเปล่าครับ เป้าหมายของเราคือไอ้รถถังนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะลงเหยื่อชุดแรกไปนะครับ ตกปลาไม่มีอะไรมากนะครับได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับแต่ถ้าเราอยากรู้เราต้องลองครับ ครับอาหารมื้อแรกของเรานะครับ
กะเพราเนื้อครับ กินง่ายๆไปก่อน ระหว่างรอได้ปลานะครับ
โดยน้าชนครับ หอมมากนะครับ ทำกับข้าวท่ามกลางบรรยากาศ นี่ครับเป็นป่าไม้ทั้งนั้นนะฮะ
เอาน้ำคลุกคลิกไหม
โอเคโอเค
กระทะเล็กไปหน่อยครับ
<laughs> หอมมากเลยครับ อืมเป็นไงบ้างครับนายชน
ดีกว่าไม้ดีดปากนิดนึงครับ
<laughs> มาแล้วครับปลาตัวแรกครับ นายชนครับ นานูนก็กินนะครับฝั่งนี้ อยู่เปล่าอัดขึ้นมาเลยอัดขึ้นมาเลย อุ้ยขาดเหรอ อืมปลาตะกับครับ
หนักเหยื่อวะ
<laughs> ตัวแรก นายชนโชว์หนะครับปลาหมาครับ ตะกับตะกับย่างเลยป่ะ
หมดตะเกียบครับย่างเลยครับ
หรือใส่หรือใส่กระชังไว้ก่อน
ใส่กระชังไว้ก่อนก็ได้ครับ
หลังจากขึ้นครึ่งวันแรกนะครับเรามีผลงานแค่ปลาตัวเดียวนะครับ นายชนเขาก็ลงเบ็ดเพิ่มนะครับ เป็นเบ็ดเบ็ดชุดเล็กนะครับ ไว้ตกปลาเล็กตีใกล้ๆนี่นะครับ เป้าหมายก็ปลาหมอปลาตะเพียนปลากระมังเนี่ยฮะ หาปลากับข้าวกันก่อนครับ
เอาเลย
ยัง ลมเปล่าวะ ลมหรือเปล่า โดนเครื่องหลอกแล้ว
ลมหลอกครับลมหลอก
มาหลายมานานนะนะ นี่มาเพิ่งลมมาเมื่อคืนเนี้ยลมแรงเมื่อคืนวานเมื่อคืนวานนี้ลมแล้วก็
มีพายุมั้ง
เมื่อ วานตอนเย็น
ฝนตก
ฝนตกฝนตกตกแรงอยู่
เห็นเห็นไหมไอ้ไหมตะแบกอะ ไอ้ถ่ายไอ้ไลฟ์สดไปอยู่
เออผมไลฟ์สดให้ดู
ถ่ายให้มันหน่อยฮะ เอาคันขึ้นมาอีกนะ
ตีเรียงเลยตีเรียงยาวเนี่ย
อันนี้เป็นชุดคันคันเล็กไม่อยากตีไกลครับไหน จะเอาปลาเล็กไว้ทำกิน ตะเพียนครับ <laughs>
ก้อย
เฮ้ยซอยไว้ลาบเว้ย
หา
ซอยไว้ลาบ
ก้อยเยอะ
ผลงานมันหมูครับ <laughs> มันหมูอะ เม็ดโฟมอะ
หลับก็ไม่หลับ
เออ อ่ะโชว์โชว์ปลาหนะครับ มาถึงพอดีเปิดกล้องเลยฮะ ช่วงเย็นนะครับ หลังจากที่เรานั่งทั้งวันนะครับ ยังไม่มีปลาใหญ่เข้าเลยครับเราก็เลยตกปลาเล็กกันฮะ คันเล็ ตีช่องนี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย เอาเอาเอาจัดการ อยู่ว่าไปด้าม เอา เอาครับ เอา อืม
ไม่ฉีกก็ขาดนะครับ
<laughs> เอาอันนี้เมื่อคืนได้เอาเนี่ยใส่ กินแรงเนาะ ปลาสร้อยนกเขาฮะ
ปากขี่แล้วนุ่น อันนี้ลงเดียวเลย
ตะเพียนเข้าช่องนี้ ใสสวยเลยครับปลาตะเพียน
นี่ไซส์นี้ ความเค็มเลย
ช่วงเย็น นี้ก็พอได้สนุกนะครับ พอมีปลาเล็กมาก็ถือว่าไม่เล็กนะครับ
ไซส์สวย
นะนู่นนะ
ได้ครับ
นู่นไม่เล็กนะฮะปลา
เรียนครับ
<laughs> นะครับคันเล็กลงไปแทรกนะฮะ
ไฟนั้นมันอยู่สูงเกินหรือเปล่า ระหว่างกว้างๆไงเดี๋ยวรอกลางคืน
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดโมงฮะ เดี๋ยวเริ่มลงเหยื่อกันก่อนนะครับ มาทดลองดูนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะ เป้าหมายเรายังไม่ได้นะครับ ยี่สก
ไกล
ปลาตัวแรกครับ
เลือกหาตัว
ปลากระมังฮะ เพิ่งตีไปไม่ถึงห้านาทีนะ สวัสดีครับผม แล้วชนทำนะครับ เอาอ่อยอาหารปลานะฮะ เนาะ <laughs> กี่วันอะไรชน
อีกแล้วเหรอ
ใจกัน ไงเนาะ เอาครับเอานะครับเอานะครับพิดเบรกอะพิดเบรกอะ สวิงสวิง พิดเบรกอะ ติดเข้าอ่ะ อันมาอันมา
ตกอ่ะ
ฮะ
ตกอ่ะ
ใจกัน
เล่น ที่ต่อ
ใครจะลงมา
นั่งเรือไปไง
ที่ต่อ
ไปกับเรือเลยอ่ะ
แม่นป่าเขาเอ้ากี้
นี่ก็
ปล่อยสายปะ ลองปล่อยสายปะ
ต่อ ขึ้นเรือก็มีไปหมุนอยู่กลางน้ำ ปล่อยไว้ก่อน แล้วพี่เอกเหยียบไม้วะ กูเห็น มันดึงไปนะ ไม่ใช่ตอนผมเข้าไปนู่นนะ เหยียบมัน มันดึงล้ม
ฮึมฮึมฮึม ครับฮะ ทำไมมาเบาอ่ะ
เบาๆเลยหลุดแล้ว
โอ้
ติดต่อ พลาด โอ้
กำมังใช่ไหม
มันมุดเข้าตัว
ไม่ใช่หรอกมันกิน
กินเนาะ
ธรรมดาแต่มึงใส่ action เยอะไปเปล่า
เฮ้ยมันมันมุดเข้าตัว
กำมัง
เฮ้ย เอาไว้ก่อน
ผลงานนะชนครับ
เดี๋ยวนะเอาไปโชว์
โอ้โห
เฮ้ย
อลังการมากครับโอ้โห action เขาเยอะมากเลย
เอ้ยมุดเข้าตัว
เรื่องนี้โชคใหญ่ครับ
เอ้ยมุดเข้าตัว
มันเล็มอยู่
Your next fantasy. Don't let me go.
อู้อย่างกันเลิกกันไงเขา
Heart is hard to show. Take me back home. You made my day so wonderful. Wow. Come get me if you want me. I need you next to me.
สำหรับเช้านี้นะครับ เราย้ายมา กันที่หมายแค่นะครับ ของไต๋ด้องนะครับชน
ว้าวว้าว เบา
ก็ ส่วนเมื่อคืนเนี่ยเราเมื่อวานนะฮะเราตกกันอยู่ตรงนู้นนะฮะ เป็นหมายกระบอกนะฮะ ส่วนวันที่สองนี่เราย้ายมาอยู่หมายแค่ของไต่นะครับ ผลงานเมื่อวานนะครับปลายี่สกยังไม่ได้นะครับ เรานั่งตกทั้งวันนะครับ ได้แต่ปลาเล็กปลาเล็กนี่กินช่วงหกโมงเย็นนะฮะ กินจัดเลยนะฮะ กลางคืนก็จะเข้าห่างๆหน่อย ก็ได้ประมาณสิบกว่าโลนะครับสำหรับปลาตะเพียนปลากระมัง เช้านี้เราย้ายมาตรงหมายแค่นี้ก็ ผลงานก็เหมือนเดิมครับ เป็นปลากระมัง ได้ไปสี่ห้าตัวละ โทฟี่ของเรานี่ยังยังไม่ได้เลยนะครับ สำหรับ ยี่สกรถถังหรือว่ารถถัง เดี๋ยวไปดูหมายแค่กันนะฮะ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หมายแค่ โหดๆนะฮะ ยังไม่โดนของใหญ่นะฮะ
แค่นี้
นู่น
ผม
กดไปกี่ตัวแล้วกำลังอ่ะ
สองครับ ชิวๆแล้วรอบต่อไปรถถังนะครับ
<laughs> โอ้โหรถถังเลยอ่ะ
ใช่ครับรถถัง
ฮะนชนก็นอนสบายอยู่นะฮะ
ชิวๆฮะ
<laughs> ตัวใหญ่มันออกยากก็เอาสักสองสองโลก็พอนะครับปลายี่สก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมันมาเอง
มัน
ฟ้ากำลังเปิด
สำหรับวันที่สองนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ช่วงหกโมงเช้าเมื่อเช้าก็มีฝนตกนิดหน่อยนะฮะ เก็บเต็นท์กันแทบไม่ทันเลยฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามมาช่วยกันลุ้นกันหน่อยนะครับผม
A broken heart is hard to show. Take me back home.
อยู่เยอะนะ
เด็ดระวัง
อยู่เยอะ ไงครับนายเอกมีไซส์เปล่าครับ
อาหารครับ
โอ้โห แต่ว่าเรียกว้าว
กระชอนขึ้นมาดิ ถ่ายรูปสวยๆด้วย ถ่ายดูดิ ยกกล้องมาถ่าย
โอ้โห
มุมกล้องได้อยู่มุมกล้องได้อยู่
มุมกล้องได้อยู่
โอ้ปลากระมัง ไซส์พอดีพอดีนะครับตัวนี้
ต้มเค็ม
ฉายา
อันนี้ผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์สิบสี่นะฮะ ถ้าถ้าใช้ตัวเล็กอ่ะได้เยอะเลยปลาเนี่ย ปลาเล็กมันเข้าเยอะฮะ ปลาเล็ก action ใหญ่
สายชนคนตีไก่
ไม่สู้เบ็ด
ว้าวครับ
มันจะไปสู้ได้ไง
เม็ดฟองก็ยังหายเลย
ได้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 ชนะ
ตอนนี้ไต่ก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้นะฮะ ไต๋ด้อง ห้วยโสมงนะครับหมายแค่
อากาศอากาศไม่ดีครับวันนี้โชคไม่ดีครับสองวันสามวันติดเลย
โชคไม่ดีนะฮะ
ลูกค้า จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะ อากาศปิดฝนตกสองวันสามวันติดครับผม
เพราะเราจองคิวไว้นานนะไต่เนาะ
นาน
เราไม่รู้ วินมันหลอกเปล่าวะชน
เกือบลืมครับ
กรมอุตุมันหลอกผมว่ะ
เนี่ย
โอ้ผมผมดูนะมันจะแดดอยู่นะ
พยากรณ์ พยากรณ์เมื่อคืนนี่เป๊ะ
เป๊ะเลย ชุ่มฉ่ำเลยครับ ตกอยู่บ้านผมยังแรงเลย
เมื่อคืนนะนะไต่
ปล่อย
ตกอยู่บ้านยังแรงเลยครับ
ปล่อยตอนนี้ไปตีใช่ไหม
มันหมดเลย ไปเที่ยวเหรอ
เนี่ยสายสายเนี่ยสายพีมันไม่ละเอียดครับ มันเนี่ยสายพีมันจะไม่ผิว นึกออกไหมครับ
อันนี้มันร้อยยี่สิบปอนด์นะไต่
ร้อยยี่สิบ
ครับ
มันไม่ผิว สายสายเบอร์เนี้ยมันไม่ผิว ถ้าให้ผิวมันต้อง
แปดสิบร้อย
มันมันมีของของเนี่ยลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นี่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 ใช้ได้เลยนี่ อันนี้ก็เล่นแรงไม่ได้เลยนะเบ็ด ต้องค่อยๆเอาเข้าเข้ามาครับ
อัดเลยไม่ได้ไต่
เนี่ยกามา ไม่ใช่ตัวของผม อืมตีสาม
นะครับเพิ่งซื้อมานะ มา
ผมเล่นไม่เป็นดีแล้ว
แต่ต้องวุ่นวาย
หมายแรกเลยครับทริปแรกเลยนะครับ เสน่ห์ของลอกเบสครับ
ดีดีได้เงินมาแป๊บเดียว
ฝนตกอีกแล้วนะครับ
พัง
ฟ้าปิดทั้งวันเลยครับวันนี้ สำหรับหมายแค่นี้ก็ ตีไม้สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะกลับไปแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปเก็บของครับที่ฝั่ง ถ้าไม่ได้ไม้นี้ก็ ไว้แก้มือใหม่นะฮะ บรรยากาศมันน่านอนมากกว่าฝนตก
เนี่ยเนาะนอดฮะ
ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับผม ขากลับนะครับตอนนี้ผ่าดงตอแล้ว นูนจ้ำนะครับน้องนูน
ที่นอนชั่วโมงกว่าครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ตรวจงานครับ
ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ นี่ครับ ข้าวของยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเราในทริปนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีปลากระมัง ปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆนะฮะมีปลากระสูบครับ ตัวนี้ผมตีเหยื่อปลอมได้นะฮะ แล้วก็มีไอช่อนป๊อกมาตัวหนึ่งนะครับอันนี้ฝีมือนะนูนฮะใส่เบ็ดปักครับ เอาเบ็ดปักไปด้วย มีปลากระแหได้สักสี่ห้าตัวฮะ แล้วก็ไอปลาสร้อยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวเราจะทำลาบกินฮะ ไอปลาหมอตะกับนะครับ มีปลาหมอตะกับมาสี่ห้าตัว ที่เหลือก็ตะเพียนกระมังนะฮะ นะปลารวมของทริปนี้ นี่ครับ ปลาสร้อยเมื่อกี้นะครับเราก็มาทำลาบครับ โดยเชฟชนนะฮะ เชฟชนคนเดิม
คนคนตั้งไร
รับเหนียวครับ บทสรุปสำหรับที่นี้นะครับ ก็วันแรกนะครับ ตอนเช้าถึงตอนเย็นนะครับ ก็คือปลาไม่ค่อยกินนะครับ ก็ตอนเย็นนี่ก็จะ มีฝูงปลากระมังปลาเล็กครับปลาตะเพียนเข้า ช่วงหกโมงเย็นนี่จะเข้าจัดเลยนะครับ เบ็ดสามคันนี่เอาไม่ทันเลยนะฮะ วิ่งกันวุ่นเลยฮะ ส่วนกลางคืนนี่ก็จะกินห่างตัวหน่อยนะครับ เราก็ไปปักเบ็ดปักอะไรกัน แล้วนนก็ได้มาตัวหนึ่งปลาช่อน ก็ได้ปลากระสูบมาตัวหนึ่งนะครับ ตีชายฝั่งนะครับ ใกล้ๆเอง ใกล้ๆที่เรานั่งตกกันนั่นแหละ แต่ฝูงปลากระสูบนี่จะขึ้นเยอะตรงในป่านะครับ ในป่าที่มันมีต้นไม้โผล่ขึ้นมานะครับ ฝูงขึ้นหลายฝูงครับ ถ้า พายเรือออกไปได้ก็พายเรือไปตีได้นะครับ ก็จบไปสำหรับทริปนี้นะครับ ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ